สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มในเมนูต่างๆนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีใบชาตัวหนึ่งนะครับมาแนะนำนะครับผมจากทางร้านมณีคอฟฟี่นะครับจะเป็นชาอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะฮะที่ต้องการเพิ่มความหลากหลายนะครับให้กับเมนูชาของเราที่อยู่ในร้านนะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักหรือว่าอาจจะเคยมีไว้ประจำร้านแล้วอันนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่มีไว้ประจำร้านนะครับผมตัวนี้จะเป็นชาเบอร์รี่นะครับเป็นใบชาที่แต่งสีและกลิ่นนะครับผมเป็นใบชาเบอร์รี่ก็คือกลิ่นแล้วก็ ก็คือกลิ่นของชาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของ ผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นะครับเนี่ยฮะก็จะมีรูปตัวอย่างให้ดูนะครับไม่จะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะครับหรือว่ามัลเบอรี่ก็ตามนะครับกลุ่มผลไม้กลิ่นของกลุ่มผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูใบชากันก่อนนะครับว่า ใบชามันจะเป็นลักษณะแบบไหนแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใบชานะครับจะมีการแต่งสีและกลิ่นนะฮะสีนี้ก็จะเป็นสีผสมอาหารนะครับแล้วก็มีการแต่งกลิ่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวใบชากันครับ ใบชานะครับมันจะมีความละเอียดนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดละเอียดเป็นป่นมากนะครับแล้วก็จะมีสีออกเป็นสีม่วงๆแดงๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะมีการแต่งสีและกลิ่นนะครับตัวนี้ส่วนกลิ่นเนี่ยก็คือจะเป็นพืชผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่แน่นอนก็คือจะเป็นชาเบอร์รี่นะครับผมเมนูที่ผมจะทำในวันนี้ก็จะเป็นเมนูของ อ่าเป็นชามะนาวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าให้ อ่าเข้ากับช่วงฤดูร้อนนี้นะครับผมเป็นเมนูที่ดื่มแล้วจะให้ความรู้สึกที่สดชื่นนะครับสำหรับเมนูชามะนาววันนี้นะครับผมจะมาชงเมนูชามะนาวเบอร์รี่หรือว่าชาเบอร์รี่มะนาวนะครับผมในสูตรแล้วก็แบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผมส่วนผสมทุกอย่างเพื่อนๆสามารถที่จะปรับรสได้นะครับโอเคครับสำหรับวิธีการผมก็จะกลั่นน้ำชานะครับชาเบอร์รี่นะครับจากเครื่องชงกาแฟเหมือนเดิมนะครับโดยที่ผมจะใช้ตัวฟิลเตอร์แบบ single shot นะครับตัวใบชาที่เราจะใช้ก็แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะครับแล้วก็น้ำชาที่เราจะกลั่นออกมาก็คือหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับผม เราจะมาทำชาเบอร์รี่มะนาวกันนะครับผม ใส่เข้าไปแค่นี้เลย นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสีชาก็จะออกประมาณนี้นะครับนะฮะสีชาจะประมาณนี้นะฮะเป็นสีของพืชตระกูลเบอร์รี่เลยนะครับแล้วก็กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นของ กลิ่นของเบอร์รี่นะครับผมชา เบอร์รี่มะนาวนะครับก็จะเหมือนชามะนาวที่ผมเคยทำทั่วไปนะครับใช้สัดส่วนเดียวกันเลยผมจะใช้น้ำตาลทรายนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะปรับลดลงก็ได้นะฮะถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยนะครับอันนี้ผมทำแบบรสชาติแบบเข้มข้นนะครับ สามช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชงน้ำตาลทรายให้ละลายก่อน แต่กลิ่นจะหอมนะฮะกลิ่นจะหอมมากเลยกลิ่นหอมกลิ่นเบอร์รี่ สีสันก็สวยงามนะครับย้ำอีกทีนะครับสำหรับใบชานะครับมีการ ปรุงแต่งในเรื่องของสีแล้วก็กลิ่นนะครับผมสีหรือว่ากลิ่นที่ปรุงเข้าไปนะครับสำหรับของใบชามณีคอฟฟี่นี้คือนี้ปลอดภัยแน่นอนครับผม ผมก็จะใช้น้ำมะนาวประมาณครึ่งออนนะฮะหรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร นะครับตัวนี้นะครับเป็นบีบน้ำมะนาวบีบสดเลยเพื่อนๆอาจจะใช้ตัว เนื้อมะนาวผสมด้วยก็ได้นะครับชาเบอร์รี่มะนาวแล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปเลยครับ อันนี้ผมก็เติมเติมเนื้อมะนาวลงไปด้วย นะครับก็จะเป็นน้ำมะนาวบีบสดช่วงนี้ราคามะนาวค่อนข้างจะแพงนะฮะเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณต้นทุนกันดูนะครับ นี้ผมก็จะมีผมจะใช้ประมาณครึ่งลูกครับเป็นมะนาวลูกใหญ่ อ่าผมจะใช้ประมาณสักครึ่งลูกนะครับ นี่ผมใช้แก้วยี่สิบออนซ์นะครับแล้วก็ตักน้ำแข็งหลอดเล็กนะครับลงไปแล้วก็เทเจ้า ชาเบอร์รี่มะนาวลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสีกันครับว่าเทลงไปในน้ำแข็งแล้วสีสันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สีมันก็จะคล้ายๆกับ ตัว ฉลากที่ติดอยู่ตรงซองของมณีคอฟฟี่นะครับส่วนกลิ่นก็จะหอมเป็นเอกลักษณ์ของ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ ผมจะแต่งด้วยชิ้นมะนาวตัวนี้นะ แล้วก็ปิดฝานะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูชาเบอร์รี่มะนาวในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ ใบชาที่ผมใช้จะเป็นใบชานะครับของมณีคอฟฟี่นะครับเป็นใบชาเบอร์รี่นะครับที่ใช้ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็ชงจากเครื่องชงกาแฟนะครับกลั่นน้ำชาจากเครื่องชงกาแฟนะครับ โดยใช้ตัว ฟิลเตอร์แบบ single shot นะครับปริมาณน้ำชาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะครับแล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปก็จะมี น้ำตาลทรายนะครับสามช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมะนาวบีบสดนะครับก็คือ สิบห้ามิลลิลิตรนะครับผมส่วนอัตราส่วนเรื่องของความหวานนะฮะเพื่อนๆก็ ไปปรับลดเพิ่มได้ตามต้องการเลยนะครับวันนี้ผมใช้อยู่ที่สามช้อนโต๊ะสำหรับน้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวเราไปชิมกันนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงที่อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชาเบอร์รี่มะนาวนะครับในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผมเดี๋ยวจะไปชิมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้กลิ่นมันจะออกหอมมากๆเลยนะครับ อืม สำหรับความเปรี้ยวขนาดนี้นะครับแล้วก็ น้ำตาลที่ใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะนี้ผมว่ากำลังพอดีเลยนะครับ กลิ่นก็จะออกเป็นกลิ่นของ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เลยนะครับผมก็จะเป็นชาเบอร์รี่นะฮะก็ มีการแต่งสีและกลิ่นด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับที่เพื่อนๆน่าจะมีไว้ประจำร้านนะครับเพื่อเป็นสีสันให้กับทางร้านนะครับผมโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดที่ปุ่มแจ้งเตือนที่ลูกกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อ ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องคนทำกินนะครับผมส่วนเมนูชาเบอร์รี่มะนาวตัวนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณจากทางร้านมณีคอฟฟี่นะครับที่ส่งใบชามาให้ผมได้ลองชง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อร่อยมากครับผม